สวัสดีครับ The Story Matter จันปรัชนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมา outdoor บ้างมา on location ครับสถานที่จริงนะวันนี้หลังจากห่างหายไปนานหลายคลิปนะครับ หลายวันด้วยก็เลยอ่ะถือโอกาสนะครับ วันนี้มีภารกิจมาบรรยายนะครับ ก็จะกึ่งกึ่งอบรมนะครับให้กับ นิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เป็นตัวแทนจากหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศภายใต้โครงการของสายฟ้าน้อยนะครับ สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย โจทย์วันนี้นะครับ เช่นเดิมก็คือเราได้รับโจทย์ให้มาพูดในเรื่องของการคิดคอนเทนต์นะครับ การ storytelling การเล่าเรื่องนะครับ ในเรื่องของ การทำสารคดีเชิงข่าว ซึ่งนะฮะในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเตรียมมามันไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดหรือการเล่าเรื่อง แต่ว่าเราจะนำเรื่องของ generative เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ChatGPT การใช้ Bard นะมาช่วยในการสร้างคอนเทนต์การเล่าเรื่องนะประยุกต์ใช้ได้อย่างไร แล้วก็ เอ่อพวกที่เป็นงานภาพอย่างเช่น Midjourney อย่างเงี้ยเออมาแนะไอเดียให้เด็กๆเห็นว่าเฮ้ยเราจะสร้างภาพประกอบนะครับสารคดีเชิงข่าวเราเนี่ยได้อย่างไรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้โจทย์ก็คือว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีประมาณ ห้าสิบ คน แบ่งไปได้ทั้งหมดประมาณ เจ็ด กลุ่ม ทีนี้เนี่ยเรามีเวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้อยากให้ไอเดียกันว่าในฐานะที่เราเป็นเป็นคนสอนหรือว่าใครก็ตามนะครับที่จะต้องออกไปสอนเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมคือว่าเราต้องทำการบ้านก่อนว่า โจทย์ที่เราได้รับเนี่ยต้องไปพูดอะไรประมาณไหน คนเรียนนะครับมีกี่คนเป็นใครบ้าง เรียนสาขาอะไรมาเรียนชั้นปีไหนนะครับบรรยากาศของห้องอบรมห้องเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้าง สิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นหน้าที่ของวิทยากรที่จะต้องทำการบ้านต้องเตรียม เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะได้มีข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะคือเราไม่รู้ครับว่าหน้างานเป็นยังไง ซึ่งในขณะที่เราสอนสอนไปเนี่ยบางทีเราอาจจะ dead air เราอาจจะรู้สึกแบบทุกอย่างมันมีอะไรที่มันขลุกขลักนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวทำการบ้านการซ้อมให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำทุกอย่างให้มันราบรื่นมากขึ้นได้ ทีนี้นะฮะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความแข็งแรงอยู่แล้วมีความเก่งในเชิงของเนื้อหาตัวเองอยู่แล้ว คุณก็ลองดูครับในช่วงเวลาที่คุณมีคุณจะแบ่ง section ยังไงในการพูดเรื่องนี้อย่างแรกต่อมาด้วยเรื่องนี้แล้วจบด้วยเรื่องนี้นะฮะพยายามคำนวณดีๆครับว่า สิ่งที่มีอย่างเช่นสไลด์หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าตัวอย่างที่เราจะมาให้เด็กดูเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างแล้วก็จัดเรียงครับให้มันน่าสนใจแล้วก็ ปราบเซียนสุดเลย ถ้าคุณต้องบรรยายช่วงบ่ายเหมือนผมวันนี้ energy ในในคนบรรยายเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้น เพราะว่าคนเรียนอาจจะง่วงได้นะหลังมื้อเที่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเตรียมตัวในการวางแผนที่ดี ทีนี้เราจะสอนอะไรบ้างนะครับสารคดีเชิงข่าวเนี่ยเราอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อน มันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะจะจะต้องมานั่งดูหรือต้องมานั่งทำต้องบอกก่อนนะ ด้วยความที่ เรื่องนี้มันเป็นของทางสมาคมนักข่าว เราก็ต้องพยายามเล่าให้เด็กเห็นภาพก่อนว่ามันไม่ใช่คลิปทั่วไป มันไม่ใช่ข่าว มันไม่ใช่สารคดีเพียวๆ และก็ไม่ใช่คลิปที่เราเห็นได้ตาม YouTube นะฮะ แต่ว่ามันคือการเอา based on real event เนี่ย คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์จริง หรือว่าเหตุการณ์ที่เหมือนข่าวเนี่ย มาเล่าใหม่ให้เป็นในรูปแบบของสารคดีที่ยังกึ่งความจริงอยู่นะฮะ นึกออกไหม คือถ้าดูข่าวมันน่าเบื่อ สารคดีเชิงข่าวมันคือการเล่าเรื่องข่าวอันนั้นน่ะใหม่ให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าคนทำเองมี มี detail อะไรที่อยากเล่ามากกว่านั้น หรือว่าสามารถที่จะเจาะไปในเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น สิ่งต่างเหล่านี้มันจะทำให้สารคดีน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นคือการ บิดมุมในการเล่าการหาประเด็นที่มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะมี keyword อยู่ สามคำนะครับ เวลาเราถามเด็กๆว่าสิ่งที่คุณคิดมาเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า มันถูกจริตคนดูหรือเปล่า หรือว่าคลิปที่คุณจะทำเนี่ยมัน engage คนดูจริงหรือเปล่านะครับ ให้แบ่งอย่างนี้ฮะ สิ่งที่คุณคิดมันแค่บอกกล่าวหรือเปล่า ถ้าแค่บอกกล่าวมันคือ information มันไม่มีอะไรตื่นเต้นครับ มันแค่ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช รายงานไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย นี่คือคนดูก็มีหน้าที่ดูไปรับ information ไปแล้วจบนะครับ แบบที่สองครับ โน้มน้าวอ่าถ้าโน้มน้าวเนี่ยเส้นเรื่องมันจะเปลี่ยนนะนะเหมือนเหมือนเวลาเราไป presentation เนี่ยเส้นเรื่องของการโน้มน้าวคือคุณจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวสารคดีเชิงข่าวคุณเนี่ยคลิปของคุณเนี่ยมันสามารถโน้มน้าวใจคนโน้มน้าวความรู้สึกคนได้ทำให้เขารู้สึกแบบ มีอะดรีนาลีนมากขึ้น หรือว่ามีความรู้สึกแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าเฮ้ยอยาก ทำตามหรือเปล่าหรือเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านี่คือการโน้มน้าวสารคดีของคุณมันจะมีความน่าสนใจมากขึ้นอีกหนึ่ง step นะครับหรืออีกแบบหนึ่ง คือการเล่าความจริง เล่าความจริงคือการตีแผ่ครับการทำสารคดีเนี่ยมันก็สามารถตีแผ่ได้เหมือนกันยิ่งคุณมี ซอสหรือว่ามีทรัพยากรหรือมีแหล่งข้อมูลที่มันดีมากๆมันลึกมากๆเนี่ยคุณสามารถทำตรงนั้นน่ะให้มันเล่าความจริงเปิดเผยความจริงออกมาได้เป็นระยะระยะในในระหว่างที่คุณนำเสนอคลิปในระหว่างที่คุณเล่าเรื่องเห็นไหมครับบอกกล่าวโน้มน้าวเล่าความจริงมันจะเป็นสามระดับของการทำคลิปต่างๆการทำข่าวทำสารคดีที่มันจะทำให้ แต่ละคลิปเนี่ยมันมีความน่าสนใจในการเล่าเรื่องที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เตรียมมาคุยกับเด็กๆวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดก็จะมีดีเทลอื่นๆอีกมากมายนะคงเล่าได้ไม่หมดเอาเป็นว่าวันนี้นอกจากมาแนะนำเรื่องของการเตรียมตัวแล้วก็ให้ไอเดียเล็กๆประมาณนี้ก่อนและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากด้วย The Story Matter จันปรัดสวัสดีครับ